คุณพร้อมแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาปฏิวัติความเชื่อ ทลายขีดจำกัดให้กับตัวเอง กับกระบะสายพันธุ์ใหม่ ที่พร้อมปลุกทุกประสาทสัมผัส ให้ตื่นเต้นเร้าใจกว่าที่เคย ด้วยการขับขี่แบบใหม่หมดทุกมิติดีเยี่ยมรอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่แข็งแกร่งดุดัน ปราดเปรียว ผสานเทคโนโลยีวิศวกรรมยานยนต์ชั้นสูง พร้อมความสมบูรณ์แบบในการขับขี่ ทลายความเชื่อแบบเดิมๆไปด้วยกัน เรามาสร้างนิยามใหม่ให้กับโลกของเรากันเถอะ มาค่ะ รถเดิมๆไม่เฟี้ยว เลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ทาง TikTok หรือทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พร้อมคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วย วันนี้น้องมิ้นมาพร้อมกับ All New Mitsubishi คันใหม่คันนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อเร้าใจมากๆนะ แล้วจะให้ทุกท่านได้ชมกันว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวความประทับใจของเจ้ารถคันนี้กันว่าเขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนอะไรบ้าง โดยเรานะคะได้แขกรับเชิญนะคะ เป็นผู้จัดการนะคะที่มีความเชี่ยวชาญนะเขาผ่านเจนของตัวรถนะ หลากหลายรุ่นมากๆ วันนี้น้องมิ้นก็จะมาให้พี่วรุษนะคะ ได้มาแชร์นะคะ ข้อมูลต่างๆนะให้ทุกท่านได้รับชมกัน อย่าพลาดไปไหนเลยค่ะ หรือถ้าอยากรู้อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวน้องมิ้นจะมาทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังกันไปค่ะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญแขกรับเชิญ ขอเชิญพี่วรุษค่ะ
โอเค สวัสดีครับ FC ช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับ
ค่ะพี่รุต ก็ขอสวัสดีพี่วรุษอีกรอบหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เป็นเกียรติให้กับช่องของเรามิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะพี่วรุษเนื่องจากว่าพี่เนี่ยได้ผ่าน generation ของตัวมิตซูเนี่ยอยู่มาหลากหลายปีมากๆ ผ่านมาหลาย gen มากๆ วันนี้น้องมิ้นจะให้พี่วรุษเนี่ยได้มาแชร์นะคะ ความตื่นเต้นเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่ใหม่บ้าง เริ่มต้นก่อนเลยค่ะพี่รุษเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยอยู่มิตซูมา 10 กว่าปี
ค่ะ
นะครับ อยู่มาตั้งแต่ตอนเป็นสตาร์ด้าก่อนจะเปิดตัวเป็นไททัน
อือหือ
นะครับ แล้วก็ไททันเปลี่ยนมาเป็นโฉมไททันรุ่นก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้ก็ระยะเวลารอกันนานอะ8 ปี 9 ปีก็รอไป
<laughs>
8 ปี 9 ปีนะครับ จนเราได้รุ่นนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวไททันรุ่นใหม่ ต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่เห็นตัวจริงของมันครั้งแรกเนี่ยด้วยสายตาเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยมันใหญ่ขึ้นสวยลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ที่น้องบินถามเมื่อกี้อะไรนะ
ในเรื่องของเครื่องยนต์ค่ะพี่รุธคันนี้
ในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์อลูมิเนียมอลลอยบล็อกนะครับ 2,400 ซีซี แรงม้าเพิ่มจากตัวเก่านะครับ จาก
ค่ะ
181 ขึ้นมาเป็น 184 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 430 ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่นั้นก็เหมือนเดิมครับ
โอ้โห
เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดีช่วยประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ที่สำคัญคือมันแรงขึ้นกว่าเดิมด้วย
นี
ครับ
แล้วที่เด่นๆเลยพี่รุธที่หนูได้ยินมาคือในเรื่องของตัวคัสซีด้านล่างเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นจุดขายเป็นจุดเด่นของตัว All New Triton ตัวนี้เลยนะครับแชสซีตัวใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับมันหนาขึ้น
ค่ะ
ยาวขึ้นด้วยกว้างขึ้นด้วยที่สำคัญเนี่ยแชสซีตัวใหม่ตัวนี้ใช้เหล็กคุณภาพสูงเป็นเหล็ก
ค่ะ
High Tensile Steel เป็นเหล็กแรงดึงสูงนะครับความแข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนหนาขึ้นใหญ่ขึ้นยาวขึ้นแต่ที่สำคัญน้ำหนักมันเบาลงนะครับ
ทั้งที่หนาและใหญ่อ๋อ
ใช่ใหญ่กว่า เดิมทุกมิติเลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักเบาลงอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของมิตซูโดยการใช้เหล็กแรงดึงสูงนะครับเข้ามาผลิตนะครับมันช่วยอะไรมันช่วยเรื่องของการบรรทุกนะครับบรรทุกได้ดีมากยิ่งขึ้นการทรงตัวรถก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้คือจุดเด่นของตัวแชสซีใหม่หรือที่มิตซูของเราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะ
Mega Frame
Mega Frame นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับไฟด้านหน้าเป็นยังไงบ้างคะพี่รุธที่เขาบอกว่ามีไฟขึ้นมาเยอะแยะมากเลยแล้วสวยด้วย
ครับผม ครับด้านหน้าไฟออกแบบใหม่หมดเลยนะครับเราจะเรียกว่า Multi Projector LED นะครับทั้งในส่วนของตัวไฟหรี่ไฟ Daylight Daytime Running Light เป็น
ค่ะ
LED ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็นโปรเจคเตอร์
ค่ะ
LED นะครับข้อดีของมันคือให้ความสว่างนะครับชัดเจนมากในเวลาเราวิ่งตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่แยงตารถคันข้างหน้าด้วยนะครับมิตซูทำมาดีมากนะครับในส่วนของตัวไฟตัวนี้ครับ
ค่ะ ว้าว อ๋อเท่ากับว่ารถคันหน้าก็จะไม่มีสิทธิ์ด่าเราแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ มันจะไม่ส่องตาเขาอะเนาะ
<laughs> ค่ะ
ก็สว่างด้วยปลอดภัยด้วย
แล้วที่หนูเห็นเลยนะพี่กระจังหน้ามันมีชื่อเรียกของมันบ้างไหมคะเนี่ย
กระจังหน้าตัวนี้ออกแบบใหม่นะครับออกแบบใหม่แบบ
ค่ะ
honeycomb นะครับ
ฮันนี่คอม
honeycomb นะครับเป็นแบบรังผึ้ง
ค่ะ
รังแตนก็ได้
ว้าย <laughs>
<laughs> เป็นแบบรังผึ้งนะครับกระจังหน้าออกแบบใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็ช่วยให้ลมนะครับสามารถเข้าไประบายความร้อนที่อินเตอร์คูลเลอร์หม้อน้ำได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยอะไรช่วยเรื่องการระบายความร้อนพอระบายความร้อนได้ดีรถก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะพี่รุธเห็นบอกว่าตัว All New Triton เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเรียกทั้งหมดและรุ่นเริ่มต้นรุ่นอะไรที่ GT GT Premium คือถูกตัดออกหมดเลย
ใช่ครับอัน นี้ก็ส่วนตัวนะครับเพราะว่ามิตซูใช้ชื่อรุ่นเนี่ยแบบเดิมมาค่อนข้างนานอ่ะเกือบ10 ปีอ่ะเกือบ10
ค่ะ นานเลยใช่ไหม
ปีอ่ะตัวเริ่มต้นถ้าเป็นตัวเก่าเราจะเรียกว่าสำหรับตัว Triton Plus ตัวยกสูงนะครับตัวเริ่มต้นจะเริ่มต้นที่
ค่ะ
GLS
ค่ะ
ตอนนี้เราไม่เรียกอย่างนั้นแล้วนะ
ไม่เรียกแล้ว
ตัวเริ่มต้นจาก GLS เราจะเปลี่ยนเป็นรุ่น Pro ตัวกลางจากตัว
ค่ะ
GT เราจะเปลี่ยนเป็นรุ่น
ค่ะ
Prime แล้วก็ตัวท็อปนะครับจาก
ค่ะ
GT Premium
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนเป็นรุ่น Ultra
อัลต้า
นะครับนี่คือที่มาของ iPhone 15 ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นชื่อรุ่นของตัว Mitsubishi Triton ของเราตัวใหม่ตัวนี้นะครับ
นึกว่ามือถือนึกว่ามือถือ <laughs> แล้วก็ที่เราเห็นกันเนาะพี่รุธคือมันแปลงไปหมดแล้วอ่ะเป็นทรงแบบทรงใหม่คือหล่อขึ้นมาเนาะแล้วดูใหญ่ขึ้นมากทีนี้อีกนิดนึงค่ะในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยมันด้อยกว่าตัวเดิมไหมหรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง
เหมือนชื่อมือถือเนาะ มิตซูบิชิใส่ระบบความปลอดภัยมาให้ถามว่าจัดเต็มมาก
ค่ะ
ทั้งก่อนการชนและหลังการชนนะครับระบบตัวใหม่ที่เป็นครั้งแรกในโลกนะครับที่ใส่มาให้ในรถกระบะของที่ขายอยู่ในทุกยี่ห้อในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ในโลก ค่ะ
คือระบบตัว Active Yaw Control นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งทำให้การเข้าโค้งรถจะไม่มีอาการปัดหรือออกนอกถนนหรือเสียการทรงตัวนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยแต่ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้อยู่แล้วจากรุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนการถอยออกจากช่องจอด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เราก็ยังใส่มาให้ในตัว All New Mitsubishi Triton ตัวใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวใหม่ก็คือระบบตัว
ค่ะ
Active Yaw Control ตัวนี้มันก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เวลาเราเข้าโค้งมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยพี่รุธแล้วหนูคิดคำพูดไม่ออกหนูต้องเขียนสคริปต์มา
อือฮึ
<laughs> แต่ที่ได้เห็นนะคือพอรถใหญ่แบบนี้มันต้องมีอะไรข้างในกว้างขึ้นเหมือนที่เขาเล่าลือกันแน่ๆแล้วก็ไอตัวท้ายอ่ะก็ต้องมีข้อดีแน่ๆเราไปดูข้างในกันไหมพี่รุธแล้วเดี๋ยวพี่รุธแชร์ให้หนูฟังอีกรอบหนึ่งเนาะพี่รุธรู้ไหมหนูขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่หนูสัมผัสได้คืออะไรบันได
ไปดูกันครับ ไปดูกัน ครับ
ขึ้นง่ายมาก
อ่ะ บันไดข้างตัวนี้ก็ออกแบบใหม่นะครับ
ใหม่อีก
ออกแบบใหม่หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราจากการใช้งานจริงอ่ะ
ค่ะ
มันใช้งานได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันใหญ่ขึ้น
อ่า
เวลาเราเหยียบเพื่อที่จะก้าวเข้ามาในรถเนี่ยมันก็สะดวกขึ้นเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นที่สำคัญคือ2เนี่ยพอมันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยความแข็งแรงมันเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างที่ได้เป็นของแถมมานะสำหรับตัวบันไดข้างที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยก็คือเวลาเราวิ่งลุยทางที่มันเป็นทางลูกรังเนี่ย
อืม ค่ะ
เศษหินเศษกรวดอะไรเงี้ยเวลามันกระเด้งเข้ามามันจะไม่โดนรถไงมันจะโดนบันไดก่อนแล้วมันก็ดีดออกดีดออกดีดออก
ทำไมคะ อ๋อก็ติดบันได ว้าว
อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของบันไดข้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในเนาะที่น้องมินบอกรุ่นนี้ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับทั้งในส่วนของตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ จริงจริงอันนี้
ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ3 ก้านแล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ก็เป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับจะเป็นจอวัดรอบอยู่ซ้ายมือตัววัดความเร็วอยู่ขวามือแล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอ
ค่ะ
LCD แบบ7นิ้วนะครับก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็จะบอกข้อมูลการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลือง
ค่ะ ค่ะ
อัตราการกินน้ำมันนะครับบอกทิศทางทิศเหนือทิศใต้ก็จะบอกหมดเลยแล้วก็ทำได้อีกหลายอย่าง
อืม เจ๋งมาก
แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้ที่เราเอามารีวิวตัวนี้จะเป็นตัว Ultra
ค่ะ
ตัว Double Cab Ultra ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ
คือตัวท็อป อืม
หน้าจอออกแบบใหม่ตัวนี้หน้าจอ9นิ้วนะครับที่สำคัญคือมันรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย
เฮ้ยทัชสกรีนได้ด้วยเหรอพี่รูท
ใช่มาพร้อมตัว Built-in ตัว GPS ตัวแผนที่นำทางให้ด้วย
นี
ตัว่นี้นะครับ
ว้าว
มีแผนที่นำทางมาให้ในตัวนะครับลูกค้าไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรละ
ค่ะ
มีครบจบมาให้จากโรงงาน
แล้วก็ตัวด้านข้างคอนโซลนี่เขาแบบเดินได้จริงหุ้มหนังมางี้เลยเหรอพี่
ใช่ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยเราก็ใช้วัสดุแบบ soft touch นะครับแบบนุ่ม่นะครับก็ช่วยเพิ่มความ
นี หรูหรา
หรูหราแล้วก็เวลาเราไปจับไปอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ารถคันมันดูแพงอ่ะมันดูมันแล้วมันตรงนี้มันก็นิ่มไปหมด
ค่ะ จริง ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็เดินตัวตะเข็บเป็นด้ายสีขาวก็ช่วยเพิ่มความหรูหรา
อืมแล้วก็หนูชอบตรงนี้ด้วยเนี่ยคือมันดูเท่อะ
มากยิ่งขึ้น ไอ้นี่เปียโน หรือเปล่าเปียโนหรือเปล่า
อ๋อเหมือนเปียโนเลยพี่
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นตัวท็อปเนี่ยตัว
อ่า ค่ะ
Ultra เนี่ยจะเป็นแบบ สองอุณหภูมิปรับแยกได้ซ้ายขวา
แยกเลยไม่ต้องมายุ่งกัน
แยกเลยเนี่ยฮะอันนี้ฝั่งขวาเนี่ยจะ 25 องศา ฝั่งซ้าย
อ่า
23 องศา แล้วก็มาพร้อมกับระบบ
ค่ะ
Max Cool
ว้าว นี่อยู่ในรถ Xpander Cross
มาก่อนใช่ครับตัว Max Cool มาให้เพราะฉะนั้น
อ่า
ร้อนๆแค่ไหนกด Max Cool ปุ่มเดียวจบเลยแป๊บเดียวเย็น
ว้าว แล้วก็ <laughs> จะบอกว่าพอขึ้นรถมานี่ประทับใจก็คือนี่ค่ะกุญแจเขาเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะพี่รุธ
เขาจะออกแบบตัวกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจ KOS เป็น Smart Key เหมือนเดิมนะครับ ออกแบบใหม่ก็กระทัดรัดเล็กลงกว่าเดิม
ค่ะ น่ารักอ่ะ ดูดีดูไฮโซขึ้น
ครับ
แล้วก็ที่สตาร์ทรถหายไปหนูหาตั้งนาน ไปไหนอ่ะ
ใช่ครับผมขึ้นทีแรกผมก็ด้วยความเคยชินเราจะกดตรงนี้นะ ตัวเก่าตัวนี้
ใช่กี่ปีนะ เคยชินมากี่ปีพี่
ชินมา 8-9 ปีอะมิ้นอย่าเน้นเยอะ 8-9 ปีเนี่ยนะ ตรงนี้ตัวใหม่เราย้ายมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ ว้าว
มาพร้อมกับ USB-C แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
USB-A
ค่ะ
มาพร้อมกับตัวปลั๊กสำหรับเชื่อมต่ออะไรก็ได้แล้วแต่จะต่อกล้อง
อืมกล้องหน้าหรืออะไรก็ว่า
บันทึกหรือจะเพิ่ม <coughs> USB สำหรับ charger
ค่ะ
นะครับ ด้านล่างเป็น wireless charger ตรงนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วนะ
ว้าว
ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มละ
สุดยอดนะคะที่วางแก้วก็มีมาให้ตรงนี้เนาะ
นะครับ ที่วางแก้วมาที่เก็บเหรียญตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยจริงๆมันจะเป็นในรุ่นของตัวขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับระบบเกียร์
อ่า
Super Select 4 Wheel Drive 2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดการขับขี่
ค่ะ
ซึ่งตัว2ล้อไม่มีก็ว่างไป ตรงนี้เราก็เก็บเหรียญได้
อืม
วางแก้วได้ แล้วก็เบรกมือนี่ครับ
เก็บเหรียญวางแก้วครับ
มันยังไงมันง่ายจะตาย มันไม่ต้องยังไม่ต้องเป็นเบรกมือไฟฟ้าก็ได้เอาผมถามว่ามัน
เฮ้ยเหมือนเขาแบบเก็บช่องไว้ให้เพื่อเบรกมือโดยเฉพาะเลยเนี่ย
เนี่ยมันยากตรงไหนอ่ะ
อืม
มันใช้ง่ายจะตาย
พี่รู้แล้วมีคนบอกตรงนั้นด้วยที่เปิดอ่ะมันดูแบบมันดูเท่ขึ้นนะแต่เขาบอกดูโบราณไปนิดนึงอ๋อ
ก็จริงๆแล้วตรงนี้มันก็ออกแบบมาเพื่อให้มัน matching กับรถแหละ พอรถเราออกแบบมารุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมันออกแบบมาเป็นเหลี่ยมๆเพื่อ
ค่ะ
เพิ่มความแข็งแกร่งบึกบึนดุดันอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมือเปิดประตูมันก็ต้องให้ match กับรถ จะมามนๆเร็วๆมันก็ไม่ได้
อ่า
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะหวานไปใช่ไหมมันจะหวานเจี๊ยบไปเนาะ
ใช่ เนี่ยผมว่ามันสวยนะ แล้วมาดูแข็งแรงใช้งานง่ายด้วย
อ่า
เพราะว่ามันใหญ่ขึ้น
แล้วอันนั้นนะพี่รุธน่ะมันเป็นแง่งออกมาเขาบอกว่ามันโบราณเนี่ยพี่เห็นไหม
จริงๆตรงเนี้ยผมว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะขัดสายตาหรืออะไรขนาดนั้นนะสำหรับคนที่
ค่ะ
ไม่ชอบก็มีแหละ คนที่เฉยๆก็มีนะ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้คิดอะไรก็มี ตรงนี้มันน่าจะเกี่ยวกันในเรื่องของเพราะตัวไททันเนี่ยเราผลิตที่ประเทศไทยนะครับไทยเป็นฐานการผลิตส่งออกไปขายทั่วโลก
ค่ะ อืม
นะครับ ในส่วนตรงนี้มันเป็นเรื่องนโยบายเกี่ยวกับความปลอดภัยของทางประเทศที่อยู่ในแถบยุโรปนะครับ ซึ่ง
อืม
รถยุโรปหลายๆยี่ห้อที่ดังๆที่ขายอยู่ในไทยคันละ 7-8 ล้านอ่ะก็เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วที่สำคัญคือถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมี
ค่ะ
กรณีที่เรามองจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่ารถมันล็อกหรือไม่ได้ล็อกอยู่ ซึ่งของมิตซูเนี่ยเราสามารถดูได้2อย่าง คือกระจกมองข้าง
หูกระจกใช่
กระจกมองข้างเนี่ยคือถ้ารถล็อกแล้วมันจะพับเข้า
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าบางคนถ้ามองจากไกลๆเรามองไม่เห็นนะมันพับหรือไม่พับอ่ะ
ค่ะ
เราก็ดูจากตรงนี้ได้
ที่ล็อกเนาะ
จากที่ล็อก 90 เนี่ย ยุค 90 เนี่ย
ที่เราก็ ฉายาใหม่นะคะ
นะครับก็ผมบอกว่าภายในสวยลงตัว
แล้ว นั่งสบายมาก
เรียบหรูที่สำคัญคือเบาะอันนี้ <coughs> นั่งดีมากอ่ะผมว่าตัวไททันตัวเก่านั่งสบายแล้วนะ
ดี ค่ะ
พอเป็นปาเจโร่ตัวเก่าก็นั่งสบายกว่าเดิมแล้วพอมาเป็นไททันใหม่ผมว่ามันแทบจะ
มัน
complete ทุกอย่างละ
เอาจริงๆนะหนูเป็นคนที่ไม่ชอบกระบะนะพี่รุธแต่พอมาเจอรุ่นเนี้ยเฮ้ยเปลี่ยนใจเลยเพราะว่ามันนั่งสบายแล้วกว้างมาก
มันกระชับมันกระชับ ครับ
คือเท่า Xpander Cross เลยนะ
ใช่
คือกว้างจริงๆแล้วก็นี่ค่ะชอบตรงนี้ด้วยพี่รุธ นี่
เก็บของได้
คือนึกว่ามีแค่ชั้นเดียวเปล่าเขามีตรงนี้ด้วย
นะ
โอ้โห คือเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากค่ะ
ส่วนแผนที่ไฟอ่านแผนที่ก็ยังมีช่องเก็บแว่นตาก็ยังมีอยู่
ค่ะ นี
ใส่แว่นใหญ่ๆได้แว่นแฟชั่นใส่ได้นะครับ
่ ค่ะ ตรงนี้ก็สวยขึ้นเนี่ยหนูชอบ
ของเก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่
มันดูขาวๆนวลๆตรงเนี้ยสวยสวย
ครับ ก็ยังใส่มาให้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็ภายในก็จะประมาณนี้จริงๆมันมีอีกเยอะแหละ
ค่ะ ลึกมากที่พี่รุธอีกนิดตรงเนี้ยมันดูเท่มากเลยอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลาย Kevlar
นะครับ ครับ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar มาให้นะครับมาพร้อมกับตัวปรับกระจก ประตูนะครับ4 บานซ้ายขวาตัวพับแล้วก็ตัวปรับทิศทางการมองกระจกซ้ายขวาด้านข้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นลาย Kevlar ก็สวยสวย
ดูเท่เลยอ่ะดูเท่ดูเท่
ใช่สวยเท่
พี่รุธมาต่อกันที่ด้านหลังอีกนิดนึงค่ะไฟท้ายเด่นมากนี่
สวยมาก
มีชื่อไหมเนี่ยพี่เขามีชื่อไหม
ไฟท้ายแบบ LED นะครับเป็นแบบ
ค่ะ
T-shape นะครับออกแบบใหม่ใหญ่อลังการมากครับไฟท้ายแล้วว่าตัวเก่าใหญ่แล้วตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิมอีกแน่นอนวิ่งกลางคืนเห็นชัดเจนปลอดภัยแน่นอนครับตัวไฟท้าย
T-shape แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนเดิมเนาะพี่รุธเนาะ
ข้างหลังก็จริงๆแล้วมันออกแบบใหม่หมดแหละนะครับกันชนท้ายมีมาให้จากโรงงานนะครับ
ค่ะ นี่
แข็งแรงแน่นอนนะครับช่วยในกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับตรงนี้จะ
ค่ะ
safety เป็นส่วนแรกในส่วนของตัวกันชนท้าย
อืม
มาพร้อมกับตัวกล้องสองหลังกล้องตัวนี้จะทำงานพร้อมกับกล้องรอบคันกล้อง 360 องศา
ก็คือ มีเฉพาะในรุ่นท็อป
ตัวกลางก็มีละตัวกลางขึ้นมาก็มีละ
มีหุยจริงเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
และที่สำคัญคือรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะต้องเอาไปติดผ้าใบ
ค่ะ
คลุมหลังนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยติดคลุมไปแล้วเก็บของไปแล้วเนี่ยของมันอาจจะโดนขโมยได้เพราะฝาท้ายมันเปิดได้ไง
ใช่
ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้
ทำไมอะคะ
เราแก้ปัญหานั้นแล้วเรามีกุญแจล็อกให้
ยังไง ว้าวเพราะฉะนั้นใครจะมาเปิดของเรามั่วซั่วไม่ได้ละ
จริงๆไม่ได้ละ เราล็อกเราล็อกสามารถล็อกท้ายได้ละ
โอ้โหสุดยอด
เพราะฉะนั้นตรงนี้มัน ในส่วนของทางมิตซูเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างละเอียดนะครับในส่วนของทางผู้ออกแบบ
ค่ะ
เขาค่อนข้างละเอียดแล้วก็ค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับกับการผลิตรถรุ่นนี้นะครับสไวเลอร์หลังยังมีให้อยู่แล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่แชสซีมันใหญ่ขึ้นตัวรถมันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บรรทุกด้านหลังตรงกระบะท้าย
อืม ค่ะ ทำไมคะ
ก็บรรทุกได้มากขึ้นอยู่แล้ว
อ้าว
บรรทุกได้มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ
สุดยอดเลยค่ะอย่างนี้สบายเลย
ไฟเบรกดวงที่ 3ก็ยังมีให้เป็นแบบ LED เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะก็
โลโก้มิตซูอลังการมากนี่
ด้านหลังก็เขียนไททันแบบนี้เลย
ไททันตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
alloy box ก็ยังเป็น clean diesel เหมือนเดิม ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ
ว้าว ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเนาะพี่รุธก็สามารถทักเข้ามาทดลองขับได้แล้วใช่ไหมคะที่โชว์รูมเรา
ได้เลยมาถึงแล้วครับคันนี้แหละ
ค่ะแล้วก็กระบะตอนเดียวก็บอกเลยว่าสวยว้าวมาก คือข้างในเหมือนกันเลยไหมพี่ ถ้าตอนเดียวใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงเป็นน่าจะเป็นกระบะตอนเดียวไททันตัวใหม่เนี่ยน่าจะเป็นกระบะที่หรูหราที่สุดละ
ค่ะ
ใน
โอ
ทุกยี่ห้อที่ขายในประเทศไทยตอนนี้ครับ
้ สุดยอดนะคะ
รอดูคลิปหน้า
ได้เลย ถ้าเกิดอยากให้พี่รุธมาแนะนำอีกก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้จัดการมินได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณพี่รุธมากๆค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ
ยินดีครับยินดีครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
FC ของช่องตัวมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ จากผู้จัดการของเรานะคะ บอกเลยว่าแน่นคุ้มมากๆ บางทีคือพี่รุธเนี่ยเขาจะเป็นเจนที่อยู่มาก่อนน้องมิ้นนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ความรู้ที่แน่นและบึกบึนมากๆนะคะ ก็ได้มาแชร์ให้กับลูกเพจได้รับชมกันนะคะ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวหรือ 4 ประตูนะคะ ยกสูงแบบนี้นะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าลูกค้าจองนะในช่วงนี้ถึงสิงหาแล้วรับตุลานะ ลูกค้าต้องจองก่อนนะ เพราะลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษจาก MitsubishiMotors นะคะ ให้อุปกรณ์ตกแต่ง 40,000 บาทนะ มิตซูให้เป็นของแต่งแท้เลยนะสำหรับ 4 ประตู แต่ถ้าเป็นกระบะตอนเดียวลูกค้าได้ส่วนลด 20,000 เอาไว้ไปใส่ในล้อแม็กด้วยนะคะ ถามว่าถ้าจองหลังสิงหาไปแล้วล่ะน้องมิ้นบอกเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจองโปรโมชั่นไว้เถอะค่ะ คุ้มค่าแน่นอน ถ้าลูกค้าจะรับรถคันนี้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากช่องน้องมิ้นไว้ด้วย หรือถ้ายังไม่มั่นใจอยากเข้ามาดูว่าที่น้องมิ้นรีวิวไปการขับขี่รวมถึงภายในเนี่ยดีแค่ไหน แอดไลน์มาค่ะ โทรมานัดกันเข้ามาทดลองขับได้เลย น้องมิ้นยินดีบริการทุกบ้านเลย หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ อยากให้น้องมิ้นดูแล ไม่ต้องเข้ามาทดลองขับจองมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องมิ้นไปส่งให้ที่หน้าบ้านเลย วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ